ข่าวด่วน คลังสั่งยกเลิกประชุมด่วน เลื่อนช่วยเหลือเกษตรกรเกิดหยังขึ้นตามไปฟังค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยสุผู้สุคนเด้อค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับพี่น้องอีกเช่นเคยค่ะ คนกระจายข่าวมีข่าวด่วนมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องค่ะ และก่อนจะไปฟังข่าวสารดีๆนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจคนกระจายข่าวนำแน่เด้อค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเฮาก็ฟ้าวไปฟังข่าวด่วนนำกันเลยค่ะ คลังยกเลิกประชุมเคาะมาตรการเยียวยาเกษตรกร หลังถูกม็อบทวง 5,000 บาทในเมื่อเช้านี้นะคะ รายละเอียดสิเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ ประชุมเยียวยาเกษตรกรที่กระทรวงการคลัง ช่วงบ่ายแจ้งยกเลิก โดยบ่ระบุเหตุผล จากที่กำหนดประชุมในเวลา 14:30 น.ภายหลังผู้บ่ผ่านเกณฑ์รับ 5,000 บาทบุกกระทรวงการคลังในช่วงเช้าของมื้อนี้นะคะ ข่าวแจ้งว่านายอุตตมะ สาวนายน รมว.คลัง ได้สั่งยกเลิกการประชุมมาตรการช่วยเหลือภาคเกษตร จากเดิมที่จะมีการประชุมในเวลา 14:30 น.ของมื้อนี้นั้น หลังมีประชาชนที่บ่ผ่านเกณฑ์พิจารณาลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยา 5,000 บาท ผ่านเว็บไซต์ www.raomaithingkan.com นั้นนะคะ มาร่วมตัวกันที่กระทรวงการคลังจำนวนมาก ทำให้ยังบ่สามารถสรุปรายละเอียดการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกร ให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เห็นชอบได้ในมื้ออื่น คือวันที่ 15 เมษายนนะคะสำหรับการประชุมช่วยเหลือเกษตรกรได้มีการประชุมกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ผ่านมานะคะ 2 เทื่อแล้วนะคะ และนัดประชุมกันอีกครั้งโดยมีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาล กระทรวงอุตสาหกรรม และการยางแห่งประเทศไทย ร่วมประชุมเพื่อสรุปจำนวนเกษตรกรที่จะได้รับเงินเยียวยาช่วยเหลือ ว่ามีจำนวนเท่าใดนะคะ เพราะมีตัวเลขการขึ้นทะเบียนเกษตรกรจากหลายหน่วยงาน ซึ่งมีจำนวนเกษตรกรกว่า 8-12 ล้านครัวเรือนค่ะ โดยการประชุมดังกล่าวเป็นการหารือเรื่องเยียวยาเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร ซึ่งยังบ่ทันได้ข้อสรุปเป็นตัวเลขว่าจะช่วยเหลือที่ 15,000 บาทหรือ 30,000 บาท เพราะยังมีรายละเอียดที่ต้องพิจารณาให้รอบคอบก่อนจะเสนอครม.เพื่อขอเงินจากพรก.กู้เงิน 1 ล้านล้านบาท เบื้องต้นมีเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกระทรวงเกษตร และอยู่ในระบบฐานข้อมูลภาครัฐแล้ว 8.5 ถึง 9 ล้านครัวเรือน และทั้งเบิดนี้ก็คือข่าวสารที่ทางช่องนำมากระจายให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันในมื้อนี้ค่ะ หากความคืบหน้าเป็นไปจังใดนั้นทางช่องจะรีบนำมากระจายให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังในโอกาสหน้าค่ะ คลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยสุผู้สุคน และหากท่านมักติดตามข่าวในทุกๆมื้อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ท่านจะได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทย จงมีแต่ความสุขกายสุขใจพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน สวัสดีค่ะ